พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าคนเฮานี่มักกันคนละอย่าง ผู้บางคนก็มักย่างผู้บางคนก็มักย่อง ผู้บางคนนั่นก็มักลำหมอลำมีหลายวง
ค่ะ
มักวงใดก็ไปเบิ่งวงนั้นมักศิลปินผู้ใดก็ไปเชียร์กันเอา
ค่ะ ค่ะ
นั่นตัวบัดนี้
สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเฮาสิมาเว้าถึงนี่ล่ะพ่อใหญ่หมอลำเขาเขากำลังสิปิดฤดูกาล
อืม
ก่อนหมอลำสิปิดฤดูกาลแต่ว่าบางวงตอนนี้ก็ปิดไปแล้วเฮาสิมาเว้าถึงศิลปินในวงการหมอลำฝ่ายหญิงมื้อนี้เว้าฝ่ายหญิงก่อนพ่อใหญ่
อืม อืม
ที่ถือได้ว่ามีบทบาทโดดเด่นบนเวทีหมอลำที่ตัวเองสังกัดอยู่
อืมถ้าลงแล้วบ่นับถ้าลงแล้วบ่ทันได้ไปขึ้นหมอลำวงใดบ่นับบ่
ค่ะ ค่ะ บ่นับ เอาเฉพาะตอนที่กำลังสังกัดอยู่กำลังทำการแสดงอยู่
อืม อืม
ณตอนนี้เนาะ
อืม
เอาเริ่มจากวงแรกพ่อใหญ่
ประถมบันเทิงศิลป์
ประถมบันเทิงศิลป์ของผู้นำทีมคุณพ่อดาบสอพี่น้อง
อืม
บ่เว้าฮอดบ่ได้ยิ่งมือแรกนี่ประถมมาเล่นอยู่อำเภออาสามาจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง
อืม
บิวจิตรชริยา
อยากไปอยู่ดิ
อยากไปอยู่
อืม
สำหรับบิวจิตรชริยาถือได้ว่าเป็นโลโก้ของประถมบันเทิงศิลป์ผู้ใดไปเบิ่งประถมบันเทิงศิลป์นี่บ่เห็นบิวจิตรชริยาถือว่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง
อืม
คือจังขาดอีหยังเห็นแนวกินบ่ใส่ผงชูรสนี่ล่ะพ่อใหญ่
แม่น
แม่นบ่
นี่คือผู้นำประเพณีอีสานขึ้นมาแสดงบนเวทีหมอลำเบอร์ต้นๆ
ค่ะ เซิงอ่าเซิงต้นดอกเงินบ่ก่อน
แมนแห่ต้นดอกเงินพี่น้อง
อ่าเซิงเออแห่ต้นดอกเงิน
อืม
แห่ต้นดอกเงิน
แล้วยังบ่แค่นั้นนี่คือผู้ที่นำเพลงฮักราธิผาแต้ม
ค่ะ
มาร้อง
ค่ะ
มา cover จนว่าเป็นกระแส
ค่ะ
โด่งดังแสงตะเวนจ้านั่น
แมน
แล้วถึงกับได้ล่างานล่าการพอใหญ่ดาบสออีพอดาบสอเฮาไปรับงานช่วงนั้นอืมน้ำผับน้ำบาติดต่อเขามาหลาย
ค่ะ อืม ค่ะ
นางเอกบิวจิตรชริยา
ค่ะ
เอ่อซึ่งปีที่แล้วเพิ่นก็แต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อืมก็ถือว่าอ่าโด่งดังคนหูจักกันหลาย
ค่ะ
เออดราม่าก็มีธรรมดา
ธรรมดา
อืมธรรมดา
เอาผ่านไปสำหรับวงแรกเนาะพ่อใหญ่เอาต่อไปวงพี่วงน้องระเบียบวาทศิลป์ของพ่อเอพ่อเปียจะว่าผู้ใดพ่อใหญ่
อืม อืม โอ้ระเบียบวาทศิลป์นี่ต้องยอมรับว่านางเอกพระเอกเพิ่นหลาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วตั้งแต่มีแต่คุณภาพล้วน
มีตั้งแต่ศิลปินดาราหมอลำดารา
ๆอืมแต่ว่าถ้าเว้าเรื่องระเบียบแล้วต้องนี่เลยแต้วสุกัญญา
ค่ะ แต้วสุกัญญานางเอกเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาพี่น้องถือได้ว่าเป็นนางเอกที่ครบเครื่องเป็นโลโก้ของระเบียบวาทศิลป์คือกันสำหรับนางเอกแต้วเนาะพี่น้อง
อืม อืม อืม
แล้วก็ช่วงนี้เพิ่นลางานเพราะว่าแฟนของเพิ่นบ่สำบาย
อืม
หลายๆคนก็บอกว่านางเอกแต้วสิลงสิค่อยๆเงียบหายไปสิค่อยๆลงไปคือหมู่บ่น้อเพราะว่าสำหรับฤดูกาลนี้
อืม
ศิลปินในวงระเบียบวาทศิลป์พากันลงหลายคนแต่ว่าล่าสุดแฟนคลับก็บ่ต้องหายห่วงแล้วพ่อใหญ่ก็คือว่านางเอกแต้วเพิ่นออกมาบอกแล้วพี่น้องบ่ลงดอกจ้าเพิ่นว่าอืมจังไดก็อยู่กับระเบียบวาทศิลป์นี่ล่ะอยู่ให้เป็นตำนานอยู่นำนำพ่อเอกพ่อเปียไปนี่ล่ะพ่อใหญ่
อืม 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 อืม
สำหรับนางเอกแต้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แล้วก็สำหรับวงต่อไปของคำผุนร่วมมิตร คำผุนรวมมิตรนี่นึกถึงผู้ใดพ่อใหญ่
บาสปัทมนันท์
ผู้นำทีมฝ่ายยิ่ง
แมน
นางเอกบาทปัทมนันท์พี่น้อง หุ่นดีดีเสียงก็ดี
อืม สวย
ค่ะ
อืม
ร้องเพลงก็ม่วน
ซึ่งเมื่อ
ครบเครื่อง
เมื่อไอ
ค่ะ
ไอต้นปีที่ผ่านมาทางวงคำผุนรวมมิตรก็ได้สูญเสียพระเอก
ค่ะ
ซึ่งร้องล่ำคู่กันกับนางเอกบาสปัทมนันท์นี่แหละก็เว้าถึงน้องจักน้อยน้องนิวมุกดา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ทำบุญครบร้อยวัน ไปเมื่อบ่จักกี่มื้อที่ผ่านมานี่พี่น้อง
บ่ฮอดยามใดก็เสียดายเพิ่น
อืม
สำหรับพระเอกนิวเนาะ
อืม
นั่นล่ะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทีมงานของเอ่อคำผุนร่วมมิตรนางเอกบาทเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นก็ได้พระเอกใหม่พระเอกหนึ่งพลานชัยคนร้อยเอ็ดบ้านเฮาเนี่ยล่ะพี่น้อง
อืม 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 คนร้อยเอ็ดเฮานี่ละ เสียงดีอีหลีได้นางเอกบาสปัทมานันท์
ค่ะ ค่ะ
ต้องยอมรับเพิ่นก็มี เอฟ ซี แฟนคลับหลาย
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นหน้าตาเสียงร้องการฟ้อนการล่ำโอ้ยงาม
ค่ะ
เยื่อย่างเป็นนางหงส์เออก็ว่ากันมาจังซั่นซะแล้วอันดับต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็คือวง หมอรำเสียงวิหกของน้องนกพงศกร
อืม ของน้องนกพงศกร
อืมหลังจากที่อ่าพี่น้องก็ฮู้อยู่แล้วนางเอกซึ่งอยู่กับวงมาแต่ใดเท่าใดก็ได้ลงไปเออนั่นละก็น้องยุกีนั่นละ
ค่ะ น้องยุกิ
เออลงไปแล้วบัดที่นี่พ่อใหญ่ก็ยังว่าอยู่โอ้ยเสียวผู้ใดขึ้นมาเป็นนางเอกเนาะคือมองบ่อ่าสอดเนาะจอดบ่ถึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ก็บ่มีผู้ใดฮู้ดีสำคนอยู่กับวงเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ดันเอานางเอกลูกหมอนี่ละอ่าสาวรอพี่น้องแพรวธิดา
ค่ะ น้องแพรวธิดา
ขึ้นมาเป็นนางเอก
เป็นสาวหล่อกะหล่อเป็นนางเอกกะงามแล้วก็เล่นได้ดีเสียงก็ดีสำหรับน้องแพรวธิดาพี่น้อง
อืม อืม
ก็ถือได้ว่าสำหรับผู้บริหารของหมอลำเสียงวิหกต้องยอมรับเพิ่นเด้
อืม
ทั้งสามบอสนั่นล่ะพ่อใหญ่ถือต้องยอมรับว่าเพิ่นมีสปิริตไหมคือว่า
อืม อืม
หลังจากที่สิเรียกว่าเสียหลักกะกะแมนเด้หลังจากที่นางเอกประจำทีมงานซึ่งมี
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากสำหรับน้องยุกิแต่ว่าผู้บริหารก็สามารถพาวงมาจนว่าฮอดมือปิดฤดูกาลได้แล้วก็บ่เฮ็ดให้แฟนคลับของหมอลำเสียงวิหกต้องผิดหวังสำหรับน้องแพรวธิดาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม อืมซึ่งเอ่อหลังจากขึ้นมาเป็นนางเอกบ่โดน
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้สูญเสียเพื่อน
ค่ะ
เอ่อในวงไปอีกผู้หนึ่ง
ค่ะ
อืมหลายๆคนก็คงสิจำกันได้ปีนี้วงการหมอลำเฮาสูญเสียหลายเอออีหลีสูญเสียหลายอีหลี
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
เออนั่นล่ะเอ้าต่อไปซะ
สำหรับวงต่อไปเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออเออ
หมอลำใจเกินร้อยของพระเอกบอยสิริชัยเอาเจ้าคิดฮอดผู้ใด
หืม
ข่อยคิดฮอดนางเอกตายสุวนันท์
อืม
ตีบทแตกเล่นดีแสดงดีสำหรับนางเอกตาย
อืม
เล่นอินหลายจนว่ามีคนมันใส่พุ่นเด้พ่อใหญ่อ่ามีคนมันใส่ว่าเจ้าอย่า <coughs> เล่นดีเกินไปจังซี่นะคือจังเล่นเขาบทเขานางกับพระเอกบอยศิริชัยจังซี่แหมอ่านอกจากนางเอกตายก็มีนางเอกหลายคนเนาะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยเนาะ
อืม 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 อืม
บ่ว่าสิเป็นตอนนี้นางเอกใหม่ขึ้นมาอีกคนหนึ่งยาหยีเกตมณี
อืม อืม
ซึ่งหน้าตาและหลายคนบอกว่าคล้ายๆกับแอนอรดี
อืม
ยาหยีเกตมณี
แต่ว่าแนวข่อยรุ่นคักอย่างนี่
อีหยัง
หลายคน เอฟ ซี แฟนคลับ
ค่ะ
วงหมอลำใจเกินร้อยกันรุ่น
ค่ะ
รุ่นว่าฤดูกาลหน้านี่ เจ้าสาวสุดสวยของพระเอกบอยศิริชัยสิมาอยู่กับวงบอ
อืม
เออ น่าคิดเด้
ค่ะ
น่าคิด
แต่ว่า
แต่ว่าเส้นทางของเพิ่นกะกะงานหลาย
แม่นค่ะ
อรดีแบนงานกะหลายคือกัน
งานหลาย
เออแล้วเพิ่นไปรับงานอย่างสั้นได้เงินเป็นกอบเป็นกำแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนบอกว่าอยากให้มาอยู่น้ำกันซะ
ค่ะ
เออแล้วเฮาก็เพิ่มขึ้นไปอีกจังน้อยก็ได้ตัวราคาจังซี่นะ
อืม ค่ะ
อืมเพราะว่าปกติคนเพิ่นจ้างเพิ่นก็จ้าง
ก็ต้อง ค่ะ
เอ บี เอ บี เด้
แม่นค่ะ
เออคันเห็นบอยแล้วก็จะเห็นแอนอรดีแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออก็เพิ่งแต่งงานกันไปสดๆร้อนๆหมาดๆนี่เอง
แต่ว่าเพิ่นก็นั่นล่ะก็ซอยกันไปซอยกันมานั่นล่ะสำหรับแอนอรดีแล้วก็บอยศรีชัยเนาะ
อืม โอ้ยเจอคนมาป่วนหลายช่วงว่างหันนี่
อ่า ค่ะ
เออมายุมาแย่มาย่งโอ้ยตัวทิพย์ตัวแดนเอานั่นละเป็นกำลังใจให้ก็ล้อรุ่นคือกันว่าเพิ่นสิมาบ่นอนางเอกแอนอรดีสิมาเป็นนางเอกอ่าใจเกินร้อยบ่แต่ว่าถามานี่ก็คือนางเอกแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
อืมเอารุ่นกันไปเอาวงต่อไป
วงต่อไปเนาะพ่อใหญ่สำหรับอ่าวงนี้เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือได้ว่าเป็นวงหมอลำที่สำหรับฤดูกาลนี้พี่น้อง กระแสมาแห้งสุดๆพ่อใหญ่
มาแรงแซงทุกทางโค้ง
กระแสมาแรงทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มในโลกโซเชียล
อืม
รายการทีวีใหญ่ๆสำนักข่าวใหญ่ๆ
อืม อืม
ก็ยังมาเห็นข่าวในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แมน
สำหรับศิลปินฝ่ายหญิงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ่แม่นนางเอกเด้อเว้าถึงศิลปินฝ่ายหญิงที่ถือได้ว่ามีบทบาทโดดเด่นบนเวทีเริ่มจากคนแรกเนาะก็คือพี่สุสายใย
อืม
หลังจากที่นางเอกก้อยชาลินีเพิ่นได้ลงไปแล้วพี่สุสายใยเพิ่นก็มารับบทรจนาแท่งแล้วก็สำหรับอีกคนหนึ่งนางเอกใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นก็คืออ๋อมแอมเพชรบ้านแพง
อืมหรือว่าออมแอมละไมแสงทองนี่ละอืม
แมนค่ะพ่อตั้ง
ฤดูกาลหน้าสิขึ้นร้องล่ำอ่า
ค่ะ เป็นนางเอกเป็นนางเอกเต็มโต
เต็มที่แล้วแมน ซึ่งหลายๆคนก็ถามมาอ่านั่นละก็ฤดูกาลนี้ก็คือให้น้องสุสายใยรับบทรจนาไปจนจบฤดูกาลเลย
ค่ะ
เพราะว่าบทก่อนร้องก่อนล่ำนี่ทั้งน้องแอมนี่ออมแอมนี่เพิ่นก็มาไม่เพิ่นบ่ทันได้รับบทรับกรเพิ่นก็แบ่งกันนะชัดเจนว่าฤดูกาลนี้ให้พี่สูเล่นสุดเลยแล้วฤดูกาลหน้าออมแอมจังสิรับบทนางเอกไป
ค่ะ อืม กับเป็นการให้เกียรติกันอืม
อืมครูก็วัดศิวดลต่อไป
แล้วก็สำหรับศิลปินคนต่อไปเนาะ
บ่เว้าถึงบ่ได้
บ่เว้าถึงบ่ได้ถือได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์พี่น้อง
สุดๆ อืมที่เฮ็ดให้
สาวค่ะ
วงสาวน้อยเพชรแพงซ้ำติดเทอร์โบพี่น้อง
ค่ะ
นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องยอมรับอีหลีสำหรับกระแสของน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง
ตั้งแต่น้องมาขึ้น
โดดเด่นบนเวที เอาอยู่
คนแห่จ้าง
ค่ะ
โอ้ยอ่อนซ่อนบ่เว้นแต่ละมือบางมือเจ็ดคนแปดคนเจ้าภาพ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ต้องยอมรับสำหรับกระแสของน้องอุ๋งอิ๋ง อีหยังก็ตามพ่อใหญ่บ่บ่ว่าสิเป็นสัตว์เลี้ยง
อืม
หรือว่าเป็นคนสิ่งมีชีวิต หรือว่าสิ่งบ่มีชีวิตอีหยังก็ตามที่อยู่ใกล้รัศมีของน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม โด่งดัง
โด่งดังไปตามๆกัน
อืมแม้กระทั่งกบ
แม้กระทั่งกบ
ก็ยังมีคนหูจักเบิดประเทศ
ค่ะ ดังกว่าผู้ใหญ่คำผานอีก
ไอโด
ค่ะ
ไอโดนี่ก็บ่ธรรมดา
ค่ะ
พี่น้องหลายคนอาจสิงง
ค่ะ
พอใหญ่ไปเห็นมาแล้วโดนิสัยดี
ตั้งแต่อั่นสิเว้าหยังตั้งแต่อั่นไอ้ห้างไข่มดแดงใกล้ๆบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นตาแซ่บพ่อใหญ่
ขี้เล่น โอ้ย เว้าไปเนาะ
เอ้า
เออนั่นละหลายๆคนกะ
กะดีใจนำน้อง
ถือว่า
สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง
พลิกฟื้นวงสาวน้อยเพชรแพงขึ้นมาได้หลาย
ค่ะ
บุคลากรในวงนอกจากอาชีพรองอาชีพล่ำแล้วก็มีอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือยูทูบเบอร์
ค่ะ ค่ะ
อ่าซึ่งหลังจากที่น้องอุ๋งอิงมากขึ้น ยอดวิวถล่มทลาย
ค่ะ
บ่ว่าตั้งแต่ศิลปินในวงฮอดหมู่นางเว้าอยู่นำหมู่นี่
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าเฮาก็มีส่วน
ค่ะ
อ่าที่ได้รับอิทธิพลจากอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
แม่นค่ะ
เออมีคนหูจักหลายขึ้นพี่น้องมียอดวิวหลายขึ้น
ค่ะ
เออก็ขอบอ่าบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนั่นละ
เอฟ ซี ค่ะ
แล้ว สาวน้อยเพชรแพงฤดูกาลนี้ น่าสิเป็นวงสุดท้ายที่สิปิดฤดูกาลรุ่นหมู่
ค่ะ
ตามที่เช็คเช็คมาอยู่นี่
ค่ะ
อ่า ปิดวันที่สิบห้ากรกฎาคม
สิบห้ากรกฎาคมส่วนมากวงหมอลำเพิ่นสิปิดฤดูกาลในเดือนมิถุนายนนี่เนาะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพุ่นละกะคิวเพิ่นบ่ทันได้เคลียร์คิวเรียบร้อยยังมีงานอยู่กะสิบห้ากรกฎาคมพุ่นละพี่น้องค่ะ
อืม ค่อยสิไปอยู่เด้เมื่อปิดฤดูกาล ค่อยได้ยินว่าพวงมาไล่หลาย
บ่
เออ
เจ้าสิเอาพวงมาลัยไปให้เพิ่นบ่
บอกจะไปเอาพวงมาไล่น้ำเอฟซี
บ่ บ่
<laughs> ฝากพี่น้องไว้ในเด้อเอาแบ่งยี่สิบเงียบๆสามที่ใบข่อยก็เอาข่อยดีใจดีใจ อืมข่อยอยากเป็นผู้รับ <laughs>
ผู้รับ เอาเพิ่นว่ามือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับเด้พ่อใหญ่เจ้าอยากอยู่สูงหรือเจ้าอยากอยู่ต่ำ
ฮะ อันมือนั่น
อืม
ข่อยอยู่ต่ำข่อยได้ข่อยได้เป็นผู้รับ
บ่ บ่
<laughs> เออนั่นละเอาไปไปถ่ารุ่นถ่าเบิ้งกันว่าวันที่สิบห้ากรกฎาคม
เอา ค่ะ
พญกำผานกับทีมงาน อ่ากสิไปแน่นอนล่ะแต่ว่าสิได้หยังไปฝากพี่ต้อนน้องอืมก็ว่ากันว่าจังซั่นแต่ว่าถ้าใจก็ยังคิดๆหลายๆแนวอยู่ว่าบ่ว่าสิเป็นผลไม้รากไม้สิเอาไปสมทบ อ่ากับทางบอสโจพ่อได้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง
ค่ะ
ทางบอสโจเพิ่นก็พุ่นเด้ข้าวปุ้นห้าร้อยโล
ค่ะ
อืมแล้วก็มีออมแอมอีกออมแอมข้าวเกรียบปากหม้อ
ค่ะ
สนับสนุนไปอีกแล้วห้าร้อยชุด
แล้วก็ศิลปินอีกหลายๆคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคิดว่าสิมีมาเรื่อยๆนั่นล่ะสำหรับบ้านฮักเนาะของศิลปินแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แล้วมองจอดรถ
ค่ะ พ่อบ่ล่ะพ่อใหญ่
จาก แต่ว่าบอสบอกว่าเตรียมไว้แล้ว
อืม
อืม นั่นล่ะเขาสิเอาสิบแปดล้อไปบ่ฮึ หาหม่องจอดยากเด้เนาะ
<chuckles>
เอาเหมาสามล้อไปซะ <laughs> เอาจังซั่นพี่น้องนี่คืออ่าเรื่องเล่าที่ได้มาเว้ามาจากกับพี่น้องพ่อได้เว้าได้ฮู้ได้อันนี้เนาะว่าผู้ใดเป็นนางเอกผู้ใดแน่มักผู้ใดก็เชียร์ผู้นั้นพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออมักไผก็เชียร์ศิลปินผู้นั้นที่เจ้าของชื่นชอบบ่มักก็อย่าไปคอมเมนต์เพิ่น
ค่ะ
ในทางเสียหายหายให้กำลังใจกัน
ค่ะ
วงการหมอลำมันจังสิอยู่ได้โดนๆพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้พ่อใหญ่คำผานกับวิลาน้อยจากลาพี่น้องไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ
แม่นค่ะ ขอบคุณค่ะ